นี่ใหญ่มากค่ะ ตัวนี้ลงมาแล้วนี่ เนี่ย หรือตัวนั้นทำอะไรอ่ะ นั่น โอ้ ตัวนั้นรุ่นใหญ่เลยค่ะ อู้ย ทำอะไรอ่ะ กินอะไรอ่ะ กินอะไรอ่ะตรงนั้นน่ะ โอ้ใหญ่มากค่ะ ตอนนั้นเขาก็กำลังจะไป กินหอยตัวนั้นน่ะ ตอนนั้นกินหอย กินหอยเชอรี่ กินปลา อ๋อ ตัวนี้ก็ได้ปลาค่ะ นั่น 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 เพิ่งเห็นนะ ลากปลาไปนะ นั่น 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 โอ้ ลากปลา <laughs> นึกว่าทำอะไร เขาได้ปลา โอ้ นู่นค่ะ อุ้ย อุ้ย เอ้า มีหน้าละ มีอีกตัวไปแย่งเมื่อกี้ ตัวใหญ่เลยอ่ะ อยู่ใกล้นกซะด้วย นกตัวนี้ก็สวยสวย นกปากห่าง ตรงนี้ก็จะเป็น เนี่ย ไปแอบกินอาหารอยู่ข้างบนนะ ไปแอบ ไปแอบ นะ น่ากลัว ก็มีคนแอบดูเหมือนคุณยายอยู่นะ มีคนดูอยู่ นั่น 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 แล้วจะกินปลาแล้วนั่น นั่น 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 นู่นยื่นคอขึ้นแล้ว ยืดคอขึ้นแล้ว โอ้ย ดูเจ้านกตัวนั้นก็ไปแล้ว เจ้านกปากห่าง ตัวใหญ่ <laughs> ดูดิ ดูดิ ดูค่ะ ดู ดูค่ะ ดู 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 อ้าย ยาย จะไปไหนอะ ใหญ่มาก ใหญ่มาก นั่นจะมีคนไปเก็บภาพเขาอยู่ข้างหลังนะ เห็นไหมคะ ตกใจวิ่งลงน้ำ อู้ ไปแล้ว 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 เจ้านกก็มองอยู่ ไปแล้ว ไปแล้วค่ะ นู่น นู่น บ้านเขาค่ะ บ้านเขา นั่น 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 สองตัว สามตัวอยู่ในนั้นน่ะ นั่นน่ะ เฮ้ย ใหญ่มากค่ะ นั่น นอนอยู่ในนั้นนะคะ เฮ้ย นั่น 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 เฮ้ย นู่น ยกหัวขึ้นมา ยกหัวขึ้นมาแล้ว เอา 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 <laughs> จะวิ่งไหม จะวิ่งไหม <laughs> โอ้โห นอนอยู่ในนั้นนะคะ ตัวใหญ่ทั้งนั้นเลย อุ้ย อุ้ย ว้าย นู่น ข้างในนู่น ไม่กล้า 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 อุ้ย ว้าย น่ากลัวมากค่ะ นั่น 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 กระดุกกระดิกแล้ว กระดุกกระดิกแล้ว ถิ่นเขา ถิ่นเขา ตรงนี้คือถิ่นเขาค่ะ เดินผ่านมาเจอ เขาแอบนอนอยู่ในนี้ คือตั้งหลายตัว ว้าย นั่น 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 ไปอะกลัววิ่งไม่ทัน นั่นนะคะ นั่น เอ้ยแอบนอนอยู่ในพุ่มไม้ เอ๋ย นั่นน่ะข้างในนะอีกค่ะน่ะ นั่นนั่นนั่นเห็นหางไหมนั่น นั่น โอ้ตัวนี้ใหญ่มากค่ะ ใหญ่มากค่ะตัวนี้ ตัวหนึ่งนะคะนั่น นั่นนั่นตัวนั้นน่ะนอนอยู่นั่น ห่างกันออกไปอีกนะ นั่นในพุ่มนั่นนะนั่น นั่น นอนอยู่ในนั้นสองตัว อุ้ยมืด อุ้ย ยังไม่ไปอีกยังไม่ไปอีก เห็นแต่หัว เห็นแต่หัว นู่นนะคะ ลายนู่นนู่น นู่น เอ้ย <laughs> หางหาง ถึงนู่นเลยค่ะนู่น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  นู่น อุ้ย รุ่นใหญ่แหละรุ่นใหญ่มากเลยค่ะ นั่นน่ะ ว้าย ตกใจ และอีกตัวอยู่ข้างใน น่ากลัวค่ะน่ากลัว ลายเขาน่ากลัวมาก ถอยถอยทำอะไรถอยตั้งหลักเหรอ นั่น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  ก้มลงแล้วก้มลงแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นู่นนู่นดูนะคะนู่นนู่นนู่น นู่นถึงนู่นเลยค่ะนู่นน่ะ เฮ้ย หันหน้ามาแล้วไปแล้ว เฮ้ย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  นั่นนั่นดูดูไม่ยอมลงน้ำด้วย เฮ้ย ไปแล้วค่ะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ว้าย กลัวเขาวิ่งมา เนี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ย เยอะจังเยอะจัง ไอ ยังมามองเราอีก <laughs> จ้องเฉยเลย วิ่งเลย ขึ้นต้นไม้นะขึ้นต้นไม้หารังนกรังกระรอก ว้ายไปแล้วค่ะไปแล้ว โอ้โห โทรศัพท์วาบวาบแล้ว มาเห็นเจ้าตัวใหญ่นี่ โอ้โห ใหญ่มากค่ะ ไม่กล้าเดินไปไกล กำลังกินอะไรอ่ะ ปลาแน่เลยนั่น เอ้ย กำลังกินปลา ว้ายจะวิ่งไหม <laughs> เขาจะวิ่งไหมอ่ะ เอ้ย นั่นปลาค่ะปลา กำลังหวงปลาอยู่ ข้างหน้าเขานั่น โอ้โห ใหญ่มากอ่ะ ว้าย จ้องหน้า เอ้ย คืออะไร <laughs> โอ้ โอ้ เฮ้ยแลบลิ้นออกแล้ว ลิ้นออกมาเลย <laughs> เฮ้ยไปดีกว่าไปดีกว่าไม่อยู่ ว้าย มองจากทางนี้มองจากทางนี้ก็ชัดมากเลยค่ะ นะ นอนอยู่ตาม <laughs> ข้างคลอง เฮ้ยวันนี้เดินมาเจอเยอะเลย ออกหาอาหารเนาะ เยอะเลยวันนี้ โอ้นอนนิ่งเลย ยังก็ไม่มีชีวิต เอ้ย อีกตัวไปไหนอะ โอ้ โอ้ วันนั้นมาเห็นสองตัว วันนี้นอนอยู่ตัวเดียว นิ่ง นิ่งมาก <laughs> น่ากลัว ไปไหนตัวหนึ่งอ่ะ ดูซิดูซิดูอีกดูอีก ตัวเดียวจริงๆนะเห็นไหมคะ ลาย <laughs> สงสัยอีกตัว อีกตัวออกไปหาอาหาร นะนอนนิ่งเลย เฮ้ยอ้วน อ้วนมากค่ะ เห็นลายแล้วน่ากลัว หลับซะด้วยอ้าวหลับ หลับเฉย รถฉีดน้ำกำลังมา รถฉีด น้ำกำลังมา นอนอยู่นี่แหละ ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว ไม่อยู่แล้วคุณยายโอเคค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ คุณยายกับหลานๆ JR กดไลค์กดเลิฟกดติดตามให้คุณยายด้วยค่ะ เก็บภาพไปเรื่อยๆค่ะเดินมาเจอนี่ก็เก็บภาพไป ไม่อยู่แล้วกลัว ใหญ่มากค่ะดูสิใหญ่มากนอนนิ่งเลย ไปแล้วเดี๋ยวเขาตื่น บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ ใหญ่มากใหญ่มาก